มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ เราจะมาอ่านหนังสือ มานะ มานี ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เล่มหนึ่ง บทที่สิบสาม ค่ะ ปิติว่า เขาพาเจ้าแก่ไปที่ภูเขา ที่ภูเขามีอะไรน่าดูแยะ มีนก มีหมี และมีกระรอก ที่ภูเขามีลิงแยะ มานีและชูใจพอใจ มานีว่าเราน่าจะไปที่ภูเขา ชูใจว่าเราน่าจะไป เราจะได้ดูอะไรแยะแยะ ปิติว่าพาไปก็ได้ เช้าเช้าให้มานีและชูใจมารอที่นี่ ปิติและเจ้าแก่จะพาไป แบบฝึก ฝึกอ่าน ลอแอะและ วอแอะแวะ นอแอะแนะ ทอแอะแทะ คอแอะแคะ ยอแอะแยะ พอแอะแพะ กอแอะแกะ ตอแอะแตะ ปอแอะแปะ งอแอะแงะ ฝึกผัน นออีนี นออีนีไม้เอก นี่ นออีนีไม้โท นี้ นี นี่ นี้ มออามา มออามาไม้เอก ม่า มออามาไม้โท ม้า มา ม่า ม้า รออูรู รออูรูไม้เอก รู่ รออูรูไม้โท รู้ รู รู่ รู้ วอไอไว วอไอไวไม้เอก ไว้ วอไอไวไม้โท ไว้ ไว ไว้ ไว้ ชอเอาเชา ชอเอาเชา ไม้เอก เช่า ชอเอาเชา ไม้โท เช้า เชา เช่า เช้า คออำคำ คออำคำ ไม้เอก ค่ำ คออำคำ ไม้โท ค้ำ คำ ค่ำ ค้ำ งอเอาเงา งอเอาเงา ไม้เอก เง่า งอเอาเงา ไม้โท เงา เงา เง่า เงา ยออายา ยออายา ไม้เอก ย่า ยออายา ไม้โท ย้า ยา ย่า ย้า ลอแอแล ลอแอแล ไม้เอก แล่ ลอแอแล ไม้โท แล้ แล แล่ แล้ ฟออาฟา ฟออาฟา ไม้เอก ฝ้า ฟออาฟา ไม้โท ฟ้า ฟา ฝ้า ฟ้า ทอเอาเทา ทอเอาเทา ไม้เอก เท่า ทอเอาเทา ไม้โท เท้า เทา เท่า เท้า แน่ แม่ แย่ แท้ แพ้ คู่ ทู่ คู้ หน้า ย่า ล่า ค่า ท่า น้า ค้า ม้า ช้า ไล่ ไม่ ใช่ น้ำ ช้ำ ย่ำ ค่ำ เน่า เล่า เท่า เช้า เท้า เล้า ใช้ ไม้ ไว้ พ่อ ชื่อ รื้อ ทื่อ มื้อ มะไฟ ใช้ได้ ไม้เท้า เช้าค่ำ ไม่ใช่ ไรนา น่ารู้ ปู่ย่า น้าอา แม่ค้า ช้าไป ร่ำไร ในน้ำ ไม้ค้ำ ค่ำนี้ ดีแน่ กาแฟ ไม่แพ้ แม่พ่อ ท่อน้ำ ทำรั้ว ทั่วไป เท่าไร เตาไฟ ไฟฟ้า เท่านี้ ไม้มีค่า ถ้าจะค้าก็ได้ราคาดี ตาคำถือไม้ค้ำมาเวลาค่ำหากน้องๆถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ของพี่บัวนะคะ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ เข้ามาพูดคุยกับพี่บัวได้ค่ะ ว่าอยากให้พี่บัวอ่านออกเสียงคำไหน หรือทำคลิปเกี่ยวกับภาษาไทยในเรื่องใด แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ